ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ทางผู้ปกครองทางเด็กนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยออกมาร้องเรียน บอกว่าวอนหน่อยเถอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยได้ไหมช่วยสร้างสะพานลอยให้น้องๆเขาข้ามถนนกันหน่อยเพื่อความปลอดภัย
เช้านี้การจราจรเปิดเรียนวันแรกของโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
ในชีวิตของน้องๆนักเรียนนะคะ
ครับ
นี่ก็คือบรรยากาศที่ด้านหน้าโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ค่ะอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
เปิดเรียนวันที่ 2 ของโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ รถยังไม่ยอมหยุดนะครับ
ช่วงเปิดเทอมน้องๆนักเรียนเนี่ยเขาต้องยืนรอสัญญาณจาก
เรื่องนักเรียนรอข้ามเป็นร้อยขอแรงผู้หลักผู้ใหญ่ของ
ตำรวจคุณครูเป็นสัญญาณข้ามถนนนะคะ
โรงเรียนศรีมหาโพธิ์นะครับ
บางช่วงเวลาเนี่ยมันก็ไม่สะดวกแล้วก็อาจจะได้รับอันตรายได้
เบรกแล้วนะครับ เด็กกลุ่มนี้โอ้
แล้วคุณผู้ชมดูปริมาณ
โห
โอ้โฮ
ของน้อง
เยอะมาก
นักเรียนที่เขาข้ามถนนกันน่ะ
ครับเช้า
โอ้โหแล้วสะพานลอย
ไม่แล้ว
นี้ของโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ครับ
จะพอไหมเนี่ย
มันไม่ใช่แค่จังหว
เด็กเยอะขนาดนี้
วันที่2 ยังหนาแน่น
ะที่จะข้ามด้วยนะเมื่อกี้เห็นน่าจะตอนที่น้องต้องไปยืนรออยู่ริม
โอ้โห
ก้าวไวลูกก้าวไวแล้ว
ถนนเพื่อที่จะรอสัญญาณว่าข้ามได้แต่จริงๆถ้ามันมี
มาเลยแน่นเลยครับฝั่งนู้น
สะพานลอย
สะพานลอยมันจะไม่ต้องมายืนอออย่างเงี้ยพี่เจ
ครับช่วงเลิกเรียน
ใช่มันก็จะแบ่ง
คือใครมาถึงก็ข้าม
ในวันแรก
เบา
ไปเลยข้ามไปเลยแต่อันเนี้ยคือเหมือนต้องรอจังหวะ
วันนี้ครับ วันนี้รู้สึกว่ารถจะแน่นนะรถจะแน่น
ที่จะให้ตำรวจเนี่ยโบกรถให้หยุดก่อนแล้ว
แล้ว
เออ
ก็เนี่ยโอ้โหเป็นสิบสิบคนอะ
ฝั่งนู้นก็ยาวเลยครับ
การจราจรมันก็ติดขัดอีกเนาะ
จะได้ลำบากนะครับลำบากที่ตอนเราจะตัดรถแต่ละ
คุณนภัสกร
เออ
ไม่ใช่เป็นสิบสิบคน
ครั้ง
เป็นร้อย
เพราะว่ารอบออกนี่ค่อนข้าง
<laughs> เยอะมากดูสิ
แล้วก็
ไม่หยุดเลยไม่
จะลำบากมาก
อย่างที่บอกมันก็ลดความเสี่ยงเรื่องของ
หมดเลย
เย็นนี่จะ
อุบัติเหตุได้ด้วยเนาะ
ใช
ต่างกันครับ
่
ค่ะ
เออ
เออยิ่งถ้าเกิดเป็นตอนใกล้จะเลิกตอนเลิกเรียนหรือใกล้จะแบบเข้าเรียน
ซึ่ง ถ้า
โอ้โ
เนี่ยอาจจะยิ่ง
ได้สะพานลอย
ห
แบบโอ้โฮ
มาขอบพระคุณนะครับ
โอ้โห
เยอะอะ
ครับ
เนี่ยค่ะ แล้วคือพื้นที่บริเวณนี้ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่ามีโรงงานเยอะ
ของโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ต้องขอขอบคุณล่วงหน้า
ใช
มันก็จะ
่
นี่การจราจรเปิดเรียนวันแรกของโรงเรียน
มีรถใหญ่ๆที่คอยวิ่งรับส่งพนักงาน
อา
ศรีมหาโพธิ์ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะเป็นอันตรายกับน้องๆนักเรียนได้นะคะก็เลยทำให้เวลาจะข้ามถนนทีหนึ่งเนี่ยต้องข้ามกันแบบ
เปิดเรียนวันที่2ของโรงเรียน
เป็นจำนวนมากแบบนี้
บางทีคงยืนรอกันเป็นแบบ
ครับ
รถยังไม่ยอมหยุดนะครับ
หลายนาทีอยู่เลยนะกว่าจะได้ข้ามสักทีหนึ่งอะ
เริ่ม
ครับ
เออ
นักเรียน
เนี่ยค่ะ
ดูสิ
รอข้ามเป็นร้อยขอแรง
เอาก็มีการสอบถามไปยังรองผู้อำนวยการโรงเรียนเหมือนกันนะคะ ก็ทราบว่าโครงการก่อสร้างสะพานลอยเนี่ยทางแขวงทางหลวงปราจีนบุรี เคยมีงบประมาณลงมาแล้ว ตามที่โรงเรียนร้องขอไป
อืม
แต่ไปติดปัญหาการเจรจาพื้นที่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียน ที่จะนำสะพานลอยไปลง คือมันไม่ลงตัว
อ๋อ
อืม
เออมันเป็น
ก้าวไวลูกก้าวไวแล้ว
เหมือนอาคารพาณิชย์อะเนาะฝั่งนู้นอาจจะเป็นที่ส่วนบุคคลของเขา
มาเลยแน่นเลยครับฝั่งโน้น
ค่ะ ทีนี้พอพูดคุยเจรจา
เออๆๆ
ครับช่วงเลิกเรียน
กันไม่ได้ก็เลยทำให้โครงการสร้างสะพานลอยเนี่ยถูกยกเลิกไป
ในวันแรกวันนี้ครับ
แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอ๊ะปีนี้จะมีโครงการอีกหรือเปล่าอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยหามาตรการแก้ไขปัญหานี้หน่อยอยากให้เห็นถึงความ
วันนี้รู้สึกว่ารถจะแน่นนะรถจะแน่น แล้วฝั่งโน้นก็ยาวเลยครับ จะได้ลำบากนะครับลำบากที่ตอนเราจะตัดรถแต่ละครั้ง
ปลอดภัยของน้องๆเป็นสำคัญนะคะคุณผู้ชมว่ามันมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุได้
นะครับ เพราะว่ารอบออกนี่ค่อนข้างจะลำบากมาก
เนี่ยโอ้โหดูสิกว่าจะได้ข้ามสะพาน
เย็นนี่จะต่างกันครับ
กว่าจะได้ข้ามถนนแต่ละทีอ่ะ
ซึ่ง
ครับ
โอ้โห
ถ้าได้
นานมากเลยนะคะ เอายังไงก็ร่วมด้วยช่วยกันหน่อย ยังไงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปดูหน่อยนะคะถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องเดือดร้อนเรื่องร้องเรียนหรือว่าได้รับผลกระทบเนี่ยสามารถแจ้งมาได้นะคะ ทางช่องทางการติดต่อตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง LINE ของ7สีช่วยชาวบ้านค่ะ เรามีทีมข่าวที่จะลงพื้นที่ประสานแก้ไขความเดือดร้อนให้กับทางคุณผู้ชมนะคะ